ใครท้องผูกถ่ายยากต้องสูตรนี้เท่านั้นค่ะ ทำตามได้ง่ายมากๆ เลย
นี่เลยค่ะ พระเอกของเราก็คือไซเลี่ยมฮัคส์ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟเบอร์ธรรมชาตินะคะ ที่มีคุณสมบัติคล้ายแปรงค่ะ ซึ่งเมื่อเราทานเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะช่วยทำความสะอาดลำไส้ของเราค่ะ โดยจะไปช่วยทำความสะอาดพวกคราบสิ่งสกปรกหรือว่าคราบไขมันต่างๆ ที่เกาะตามลำไส้ของเรานะคะ ซึ่งจะทำให้การดูดซึมที่ลำไส้ของเราดีขึ้นค่ะ ลดการดูดซึมไขมันเข้าเส้นเลือดนะคะ ช่วยให้เราขับถ่ายง่ายขึ้นโดยที่ไม่ไปเร่งการขับถ่ายค่ะ ใครที่มีปัญหาท้องผูกถ่ายยากนะคะ หรือว่าไปกินปิ้งย่างหรือว่าไปกินอาหารมันๆแล้วรู้สึกเวียนหัว แนะนำให้ทานไซเลี่ยมฮัคส์ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะแตงโมก็จะทานโดยนำมาผสมกับโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็จะใส่ท็อปปิ้งด้วยผลไม้ค่ะ นั่นก็คืออะโวคาโด แก้วมังกร แล้วก็จะเป็นเมล็ดฟักทองนะคะ ทานแบบนี้อร่อยมากแล้วก็ได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ ได้ครบทั้งวิตามิน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยค่ะ วิธีทานไซเลี่ยมฮัคส์ก็ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่ตักไซเลี่ยมฮัคส์นะคะ 1-2 ช้อนชานะคะ ผสมกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน แล้วก็รอประมาณ 1-2 นาทีนะคะ เพื่อที่จะรอให้น้องเขาพองตัวค่ะ ก็สามารถทานกับโยเกิร์ตหรือว่าผสมกับเครื่องดื่มต่างๆ ได้เลย แต่วันนี้นะคะแตงโมก็จะทานมัลติวิตามินเสริมด้วยนะคะ ตัวนี้เขาจะประกอบไปด้วยวิตามินพื้นฐานที่จำเป็น 13 ชนิดนะคะ ที่จะช่วยให้เราได้รับสารอาหารครบนะคะ ในวันที่เราไม่ได้ทานผักผลไม้ที่เพียงพอนะคะ แนะนำทานเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องลดอาการอ่อนเพลียนะคะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ ทำให้เราสดชื่นมากขึ้นนะคะ กระปรี้กระเปร่าค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่คนในครอบครัวมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ หรือว่าการย่อยการดูดซึมไม่ดีนะคะ แนะนำสูตรนี้ได้เลยค่ะ ทานทุกวันได้ยิ่งดีเลยนะคะ คุณลุงคุณป้า คุณน้า คุณตา คุณยาย คุณพ่อคุณแม่ทานได้หมดเลยนะคะ แนะนำเพิ่มเติมนะคะ เลือกท็อปปิ้งหรือว่าผลไม้ที่ไม่หวานนะคะ จะดีต่อสุขภาพของเรามากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ